ก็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 เคาะแล้วจ้าเคาะแล้วจ้าเคาะวันกันแล้วสำหรับงานคู่ยูพิงจ้าไหนๆใครรอกันบ้างคะมาอัปเดตงานคู่ยูพิงกันค่ะสุดคลาสุดค่ะสดสดร้อนๆกันเลยละจ้าเพราะทางเพจยูเรนัสคลินิกค่ะอัปเดตงานดาราศิลปินค่ะกันแล้วเรียบร้อยและแน่นอนค่ะมีคู่ฮอตคู่ปังคู่ขวัญคู่จิ้น ยูพิงกันด้วยนะคะงานนี้หนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์และสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะซึ่งทั้งคู่มีงานคู่กันกันด้วยแล้วทางเพจเคาะวันเรียบร้อยมีการอัปเดตภาพคู่ยูพิงค์และแจ้งรายชื่อแต่ละคนและแต่ละศิลปินกันด้วยล่ะค่ะบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมพบกับ ยูโรยศวรรธน์และพิ้งค์พลอยปภาวดีงานดังกล่าวค่ะจะจัดขึ้นที่ อิมพีเรียล สำโรงจ้าใครๆค่ะที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะคะก็แวะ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 ไปพบไปเจอความน่ารักความฟินความมือโอบกอดโอบเอวของใครคนนั้นแบบอัตโนมัติกันได้เลยนะคะรับรองค่ะจะได้พบความฟินและได้รับความสุขกลับบ้านแบบเต็มๆแน่นอนจ้ากับคู่นี้ยูพิ้งค์ยูโรยศวรรธน์พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะย้ำเตือนอีกรอบนะคะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะงานคู่ยูพิงค์ของอีเวนต์ยูเรนัสคลินิกจ้า